ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ลอดสะพานเกือกม้าบริเวณหลังวัดท่ามะเดื่อมาแล้วนะครับ ตอนนี้แอดอยู่บนสะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดตาผานะครับ เหมือนลายธงชาติเลยนะครับ เหมือนฮิตาชิลายธงชาติเดี๋ยวต้องลุ้นใกล้ๆนะครับ วันนี้ไม่เปิดไฟด้วยนะครับ อากาศแบบ มืดครึ้มมากนะครับวันนี้ นี่นะครับฮิตาชิ ลายธงชาตินะครับ 4516 นะครับ 4516 นะครับฮิตาชินะครับ ลายธงชาติทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางหาดใหญ่ครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านจุดตัดทางด้านเหนือของสถานีนครชุมไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ ตอนนี้ขบวนต้องชะลอนะครับ เพราะว่า ขบวนธรรมดาที่ 254 นะครับกำลังเข้าหลีกให้ ทาง 2 นะครับที่ สถานีนครชุมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ